และเราอยู่ในสถานการณ์ของการ sideway อย่างค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับตัวราคาทองคำและกราฟวันนี้นะครับ ก็มาดูกันเช่นเคยครับว่ากราฟบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ข้อมูลจากวันนี้นะครับ เริ่มจากใน Time Frame ใหญ่เช่นเคยครับ ก็ Time Frame Day นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,900 ถึง 4,100 ซึ่งเทรนด์ใหญ่นะครับเป็นการพักฐานนะครับ หลังจาก swing high ขึ้นไปถึง 4,450 นะครับ แล้วก็มีการพักฐานยาวๆเลย ตัว EMA นะครับ ก็ EMA 20 ยังยืนอยู่ใต้ EMA 20 ใกล้ EMA 50 และยืนเหนือ EMA 200 นะครับ ตัว RSI ก็จะยืนอยู่แถวประมาณ 45-50 reset จากความร้อนแรง ในส่วนของ MACD histogram สีแดงอ่อนเริ่มแบน ในส่วนการพักฐานนะครับ สรุปโมเมนตัมก็จะเห็นได้ว่า Time Frame ที่ 1 มีการ uptrend ใหญ่เสี่ยงที่จะแกว่งลงข้างล่างก่อนที่จะเลือกทาง ในมุมของ 4 ชั่วโมงล่ะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีการวิ่งอยู่ในกรอบที่ประมาณ 3,930 ถึง 4,050 มีการแกว่งตัวนะครับในกรอบราคานะครับ แถวแถวขอบบนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,040 ถึง 4,050 มาก่อน แต่ว่าในส่วนของ EMA นะครับ ก็ EMA ก็ยืนอยู่ใต้ EMA 20 นะครับ แล้วก็มีการยืนอยู่ใกล้และใต้นะครับ ในส่วนของ EMA 50 นะครับ แต่ก็ยังยืนเหนืออยู่ EMA 200 ตัว RSI นะครับ อยู่แถวประมาณ 45-50 กลางๆเลย ในส่วนของ MACD เนี่ยจะเห็นได้ว่า histogram มีการสีแดงจางลง และก็ยังเห็นว่าไม่มีการตัดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ สรุปโมเมนตัมของ Time Frame 4 ชั่วโมงจะเห็นได้ว่ามีการชะลอตัวแล้วก็รอ break rejection ที่เกิดขอบนะครับ ในมุมของ Time Frame 1 ชั่วโมง ก็จะเห็นได้ว่านะครับสำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยตัวกราฟจะวิ่งอยู่ในกรอบที่ประมาณ 3,960 ถึง 4,020 นะครับตัวโครงสร้างเป็น sideway นะครับเอียงเอียงเล็กน้อยทำให้ทำ low นะครับทำ low ยกลงด้วยนะครับ low ยกลง ในมุมของ MACD นะครับไม่ใช่ MAC EMA นะครับ EMA ก็ยืนอยู่ใต้ EMA 20 และ 50 นะครับ แล้วก็มีความใกล้กับ EMA 200 ตัว RSI นะครับยืนอยู่แถวแถวประมาณ 40-45 ยังไม่มีโซน oversold นะครับ แต่ว่าในส่วนของ MACD นะครับมีการยืนอยู่ใต้สัญญาณเล็กน้อย histogram มีการแดงนะครับ แต่ว่าสีอ่อนแรง ในมุมของ โมเมนตัมนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงจะเห็นได้ว่านะครับเอียงไปทางลบแต่เป็นระยะสั้นนะครับ โอกาสที่จะแกว่งขึ้นลงไปทดสอบแนวรับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ ว่าแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ มีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมทำกรอบมาให้เช่นเคยนะครับ แล้วก็ตัว Pivot จะอยู่ที่ประมาณ 3,985 ถึง 4,000 นะครับ และแน่นอนครับราคาปัจจุบันนะครับ ยืนอยู่ใต้ Pivot เล็กน้อยนะครับ ตัวแนวต้านที่1นะครับ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 4,030 ถึง 4,050 นะครับ แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 4,075 ถึง 4,085 และแนวต้านบนสุดจะอยู่แถวประมาณ 4,150 ถึง 4,170 มาฝั่งแนวรับกันต่อนะครับ แนวรับที่1นะครับอาจจะลงมาถึงนะครับ 3,950 ถึง 3,955 ครับ และแนวรับถัดมานะครับ แนวรับที่2นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,910 ถึง 3,920 นะครับ และแนวรับสุดท้ายนะครับจะอยู่แถวประมาณ 3,860 ถึง 3,870 นะครับ ซึ่งต้องรอติดตามนะครับว่าจะลงไปถึงหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นโซนที่น่าสนใจอยู่ทั้งฝั่ง แนวรับและแนวต้านนะครับ ทั้งฝั่งและแนวรับและแนวต้านนะครับ ข้อมูลในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการชี้ทางนะครับ อย่าลืมดู Pivot เป็นหลักแล้วกันนะครับ ว่ากราฟจะไปทางไหนนะครับ ซึ่งปัจจุบันยืนอยู่ใต้ Pivot นะครับโอเค ในส่วนของข้อมูลนะครับ ได้ในส่วนของแนวรับแนวต้านไปแล้ว ก็มาถึงข้อมูลประจำวันเกี่ยวกับแผนในการเข้าออกนะครับ ก็เน้นย้ำกันทุกครั้งนะครับ ว่าแผนที่ผมให้นะครับ ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆนะครับ นักลงทุนหรือเทรดเดอร์นะครับ ก็เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับ กับสถานการณ์และก็แผนของตัวท่านด้วยนะครับ ผมไม่ได้มาชี้ชวนให้เข้าตามใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ผมมีอยู่ 4 แผนนะครับ ซึ่งเป็นแผนฝั่งขา buy 2 แผน แผนฝั่งขา sell 2 แผนครับ ก็ เริ่มในแผนฝั่งขา buy ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แผนชุดแรกนะครับรอ long นะครับ รับเสี่ยงต่ำในกรอบนะครับ ก็ จุดเข้าจะอยู่แถวประมาณ 3,950 ถึง 3,960 ตัว SL ถ้ามีการหลุดนะครับ 3,935 ถึง 3,940 นะครับ TP ที่ 1 อยู่แถวประมาณ 3,985 ถึง 3,995 และ TP ที่ 2 นะครับ อยู่แถวประมาณ 4,030 ถึง 4,050 นะครับ เงื่อนไขนะครับก็ต้องดู จุดกลับตัวให้ดีนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เกิดแท่ง reject นะครับ ในส่วนของ bullish engulfing ด้วยนะครับ มี RSI นะครับ เด้งจากประมาณ 40 ขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนของชุดแรกนะครับ ชุดนี้ 1 มาดูในส่วนของฝั่งชุดที่ 2 เป็นฝั่งขา sell นะครับ หรือ short แผนชุดที่ 2 short ขายบนกรอบนะครับ ขายบนกรอบจุดเข้าจะอยู่แถวประมาณนะครับ 4,030 ถึง 4,050 นะครับ SL นะครับ มีการยืนเหนือ 4,060 นะครับ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,995 นะครับ และ TP ที่ 2 อยู่แถวประมาณ 3,960 นะครับก็เงื่อนไขก็ดู rejection นะครับแท่งเทียนไส้ต่างๆด้วยนะครับตัว MACD เพื่อที่จะยืนยันนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงก็จะโอเคกว่านะครับเพื่อที่จะยืนยันให้เคลียร์กว่า มาถึงอีกแผนหนึ่งในฝั่งขา long หรือฝั่งขา buy นะครับก็เป็น long breaking นะครับถ้าเกิดมีการเบรกที่ชัดเจนก็ใช้ชุดนี้นะครับในส่วนฝั่งขา long ก็จุดเข้าจะยืนเหนือนะครับ 4,060 นะครับ SL อยู่ที่ประมาณ 4,030 นะครับTP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 4,080 ถึง 4,085 ครับ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 4,150 ถึง 4,170 ครับผมก็ ต้องรอดูนะครับว่าในส่วนของโมเมนตัมและ volume ขึ้นไปหนุนและขึ้นไปถึงตัวเกณฑ์ที่เป็นเบรกขึ้นไปด้านบนได้จริงหรือเปล่านะครับ คราวนี้มาดูในแผนฝั่งขา sell กันเลยต่อเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นเบรกแบบฝั่งหลุดล่ะหลุดกรอบลงไปนะครับ แผนชุดที่ 4 ก็เป็น short หลุดกรอบลงนะครับ จุดเข้านะครับอยู่ที่ใต้นะครับ 3,935 นะครับ และก็ SL อยู่ที่ประมาณ 3,955 นะครับ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,910 ถึง 3,920 นะครับ TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,870 ได้เลยนะครับ ก็ต้องสังเกตนะครับในส่วนของการปิดตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงเพื่อยืนยันให้ชัดเจนนะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับแผนของตัวท่านนะครับ ผมไม่ได้มาชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆนะฮะ ต่อมาในส่วนของข่าวประจำวันที่จะเกิดขึ้นกันต่อเลยนะครับสำหรับข่าวประจำวันนะครับ วันนี้นะครับว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับว่า อะไรที่จะมีผลกระทบต่อตัวกราฟบ้างนะครับ ผมทำข่าวมาให้เช่นเคยนะครับว่า ข้อมูลที่กระทบนะครับมีอะไรบ้างนะวันนี้นะครับ ตัวปฏิทินเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับจะมีในส่วนของตัวเลขที่ผ่านมา ในส่วนของการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเมื่อช่วง เช้าของวันที่ 4 นะครับ มีการถ้อยแถลงนะครับของตัวเฟดมาก็มีผลกระทบต่ออัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินคาดหวังต่างๆ แล้วก็ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมีการพูดไปแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ ประมาณ 6:35 นะครับ แล้วก็วันนี้อีก ช่วงค่ำนะครับ ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ จะมีในส่วนของดุลการค้านะครับ trade balance ของเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งจะมีตัวเลขจริงที่คาดว่านะครับว่าจะมักจะหนุนตัวดอลลาร์และกดราคาทอง คาดว่านะครับว่าจะกดราคาทองเพิ่มอีกนะครับ ซึ่ง ข้อมูลส่วนตรงนี้นะครับต้องติดตามกันอีกทีนะครับ เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์นะครับ ในการ shutdown ของฝั่งอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ประกาศออกมาชัดเจนนะครับ ตาม <coughs> ตารางเวลาครับขออภัย ในส่วนของภาพรวมนะครับของเช้านี้นะครับ ก็ราคาทองคำนะครับ ทรงตัวใต้ 4,000 นะครับ ขณะที่อ่านสัญญาณนะครับถ้อยแถลงก็ระบุส่งชี้ว่านักลงทุนนะครับรอ Key Data ในส่วนของโทนของเฟดรอบใหม่ก่อนนะครับในมุมของมุมมองมหภาคนะครับในส่วนของธีมปี 2525 ซึ่งเป็นช่วงปลายปีกันแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าทองนะครับผูกความคาดการนะครับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ทิศทางของ DXY หรือว่า yield ต่างๆนะครับเมื่อดอลลาร์แข็งนะครับทองก็มักจะโดนกดเสมอนะครับ ในมุมของ รัฐศาสตร์นะครับตัวเร่งที่มีความเสี่ยงนะครับตัวฝั่งของยูเครนรัสเซียนะครับแนวรบตะวันออกกลางก็ยังมีความตึงเครียดรอบๆนะครับในส่วนของ ความคืบหน้านะครับในส่วนของรัสเซียและก็ยูเครนนะครับมีการยืนยันตรึงพื้นที่นะครับในส่วนของข่าวความเสี่ยงก็มีการยกระดับหนุนราคาทองคำชั่วคราวนะครับในมุมของตะวันออกกลางนะครับมีรายงานความตึงเครียดในระหว่างชายแดนและเลบานอนและก็อิสราเอลนะครับประเด็นของกาซานะครับเรื่องตัวประกันนะครับยังเป็นการกระทบความเสี่ยงนะครับในส่วนของสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเป็นระยะนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับก็ยังต้องติดตามข่าวนะครับในส่วนของเวลาที่ มีการประกาศแน่นอนว่ามีความผันผวนนะครับ 1 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มนะครับตามเวลาไทยก็มีความผันผวนของกราฟในช่วงของ session นิวยอร์กเสมอๆนะครับคำแนะนำวันนี้นะครับหมวดปัจจุบันนะครับเล่นตามกรอบรอเบรกนะครับ ก็แถวประมาณ 3,950 นะครับเด้งรับเด้งรับนะครับแล้วก็ในส่วนของ reject ตัวอ่อนนะครับก็จะขึ้นไปถึงแถวประมาณ 4,040 4,030 โดยประมาณนะครับถ้ามีการอ่อนตัวก็จะหลุดลงมาต่อนะฮะ ถ้าเกิดตามเทรนด์จริงนะครับให้รอยืนยันนะครับขึ้นเหนือ 4,060 ได้นะครับถึงจะขึ้นต่อยาวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดปิดใต้นะครับ 3,935 สั้นนะครับก็อาจจะมีการลงต่อได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยืนยัน time frame ที่ 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงเพื่อเป็นการ confirm นะครับหรือว่ารอ MACD ในการตัดขึ้นตัดลงหรือ RSI มีการหลุดผ่าน 50 เป็นเกณฑ์อยู่แล้วนะครับสำหรับมุมความเสี่ยงนะครับก็อย่าลืมนะครับก็จัดการ Money Management กันด้วยนะครับ1ต่อ 1.5 1 ต่อ 2 แล้วแต่ความสะดวกนะครับอย่าลืม SL กันด้วยนะครับปรับขนาดหลอตให้เหมาะสมช่วงเวลาที่เป็นข่าวนะครับ เอาละแผนที่ดีนะครับไม่ใช่แผนที่ทายถูกเสมอนะครับแต่เป็นแผนที่นะครับเป็นแผนที่นะครับสำหรับควบคุมนะครับความเสียหายที่เมื่อเกิดเราเข้าผิดทางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแผนที่ดีจริงๆนะครับก็จะปล่อยให้กำไรนะครับเมื่อเราไปถูกทางนะครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะพอร์ตฟ้านะครับแล้วก็ สามารถเทรดได้วันนี้นะครับได้ทำกำไรกลับบ้านนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับถ้าเกิดชอบช่องนี้นะครับก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องเป็นประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าวันนี้คุณวิเคราะห์อะไรมานะสำหรับกราฟนะครับมาพูดคุยกันในคอมเมนต์กันก็ได้นะครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะมีความสุขสำหรับวันอังคารวันนี้ครับ Happy Trader ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับหวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยครับหวังว่าเป็นประโยชน์ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ